ค่ะคุณผู้ชมคะจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะประกอบกับความเจริญทางด้านเทคโนโลยีและการเติบโตของธุรกิจดาวเทียมในประเทศไทยนะคะนับว่านับวันเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะสำหรับการแข่งขันการทำธุรกิจทีวีช้อปปิ้งนะคะในไทยนั้นนะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นไม่แพ้ธุรกิจด้านอื่นๆนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะทางด้าน ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเองนะคะก็ได้เปิดตัวช่องทีวีช้อปปิ้งนะคะอย่างเป็นทางการแล้วนะคะชื่อช่องว่า ช่อง Shop Channel นะคะซึ่ง เป็นการผนึกกำลังกับบริษัทซูมิ ซูมิโตโมนะคะคอร์ปอเรชั่นนะคะยักษ์ใหญ่ทีวีช้อปปิ้งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเน้น ในการเปิดตัวสถานี Shop Channel เนี่ยก็จะเน้นสินค้าคุณภาพชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะสินค้าพิเศษของไทยแล้วก็รวมไปถึงสินค้าจากทั่วโลกด้วยนะคะช้อปปิ้งนะคะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะในประเทศไทยสำหรับรูปแบบรายการและงบที่จะลงทุนผ่านช่อง ช้อปปิ้งนั้นก็คือเป็นการร่วมทุนนะคะในการลงทุนครั้งนี้ก็จะใช้งบประมาณการลงทุนจดทะเบียนจำนวนหกร้อยล้านบาทด้วยกันนะคะโดยแบ่งสัดส่วนเป็นของบริษัทซูมิโตโมคอร์ปอเรชั่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทเซ็นทรัลนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัท ไอ ซี ซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยวางเป้าหมายไว้ว่าภายใน ห้า ปีนี้นะคะหรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะจะทำรายได้มากกว่า สามพัน ล้านบาทในส่วนของแผนการเตรียมออกอากาศสถานี Shop Channel นะคะก็จะเริ่มออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านช่องสัญญาณดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง หกสิบสอง ในระบบ C band ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะของปีนี้นะคะแล้วก็จะเพิ่มช่องทางการออกอากาศทั้งทางเว็บไซต์และช่องทางอื่นๆในลำดับต่อไปด้วยนะคะโดยจัดตั้งสำนักงานและสตูดิโอออกอากาศอยู่ที่อาคารสำนักงานของบมจ. ไอ ซี ซี นะคะ ค่ะ
ค่ะแหมอีกหน่อยฉันไม่ต้องไปห้างเซ็นทรัลฉันก็ช้อปปิ้งได้แล้วเหรอ
ก็สามารถดูสินค้าได้ผ่านทางช่องทีวีดาวเทียม
โอ้ย
นั่งดูได้เลยว่าอยากได้อันไหนก็ดูไว้
ค่ะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งถึงถึงก้าวของผู้ประกอบการคือตอนนี้เนี่ยคือเครือเซ็นทรัลจะมาขายสินค้าผ่านเฉพาะห้างของตัวเองไม่ได้ไงต้องเจาะ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปไกล อืม
ทุกช่องช่องทางจริงเห็นได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีแอปพลิเคชันด้วยนะ
ใช่ค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่ไหมคะ ช้อปปิ้งออนไลน์ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละช้อปปิ้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่หนำใจกลับบ้าน
คุณ อืม
<laughs> ช้อปปิ้ง
คุณธนวัฒน์เคยเคยลองยังคะ
ยังไม่เคยแต่ว่าคือเคยเห็นแล้วล่ะแล้วก็โหลดมาแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่เคยช็อปนะคะก็มาทำงานก็ช็อปได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ
ใช่ส่งสินค้าให้ถึงที่ด้วย
โอ้ถึงที่ถึงที่ด้วยแล้วพอกลับไปบ้านยังนอนดึกก็ไปไปช็อปได้อีกนะคะเรียกได้ว่าเอาทุก
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่องทางในการทางทำการตลาดจริง
เหมาะกับคุณผู้ชมที่ทำงานกลับบ้านดึกไปไม่ทันห้างปิดก่อน
ๆ ค่ะ โห เหมาะมาก
อย่างพวกเรา
อย่างพวกเรากับดึกใช่ไหมคะ
ใช่
มีหน้าและหุ้นของเครือเซ็นทรัลถึงได้ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการหารายได้
อืม
อันนี้ฉันพามาสรุปสั้นๆนะคะ มาดูการจัดอันดับของนิตยสารทางด้านธุรกิจ แล้วก็นิตยสารการเงิน Forbes ในสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะคุณผู้ชม ไปดูอันดับหนึ่งกันก่อนไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีคนไทยคนไหนที่ติดอันดับบ้าง อันดับหนึ่งเนี่ยยังเป็นแชมป์คนเดิมนะคะที่เขาติดอันดับเนี่ยมาหลายต่อหลายปีแล้วนะคะสำหรับชาวเม็กซิกัน
อืม
และก็ครอบครัวเป็นอภิมหาเศรษฐีคนเดิมเลยก็คือคุณคาร์ลอสเซลิมเฮลูนั่นเองนะคะที่เป็นอันดับหนึ่งค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ติดโผรวยอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะด้วยการครองทรัพย์สินสูงถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะตามติดมาด้วยบิลเกตชาวอเมริกันผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นะคะมีทรัพย์สินรวมเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะแล้วก็อันดับที่สามนะคะก็คืออามันซิโอนะคะออเตออเตกานะคะมหาเศรษฐีที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทแฟชั่น Inditex นั่นเองนะคะอยู่ที่สเปนค่ะมีทรัพย์สินรวมประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะส่วนอันดับสี่ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเจ้าพ่อแห่งตลาดหุ้นนั่นเองนะคะอยู่ที่อันดับสี่ถือว่าหล่นลงมานะคะจากอันดับสามมาเป็นอันดับที่สี่ทรัพย์สินรวมประมาณ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะแต่ว่ามีคนไทยไปติดอันดับหลายคนเหมือนกันนะคะอย่างคนไทยเองเนี่ยที่ติดอันดับรวยที่สุดนั่นก็คือคุณธนินท์เจียรวนนท์เจ้าสัว
อืม อืม
ซี พีนั่นเองเครือ ซี พี นะคะคุณธนินท์เจียรวนนท์นั้นถือว่าติดอันดับที่ห้าสิบแปดด้วยทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
อืม
ค่ะอันดับห้าสิบแปดเลยนะคะเป็นถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดของประเทศไทยนี่แหละนะคะ
ค่ะ
ตามติดมาด้วยคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะคะประธานของเครือไทยเบฟค่ะอยู่ในอันดับที่แปดสิบสองนะคะทรัพย์สินรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็คุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ของเครือพฤกษาริวเอสเตทนะคะแต่ว่าคุณทองมาเนี่ยเป็นเศรษฐีหุ้นอันดับหนึ่งของไทยนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตามติดมาด้วยคุณกฤษนะคะ
อืม อืม
รัตนรักษ์มูลค่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเป็นประธานกรรมการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดค่ะแล้วก็คุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ
อืม
ธนาคารตรงโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคน ส่วนอภิมหาเศรษฐีคนอื่นที่ดูเหมือนว่าจะมีจะมีทรัพย์สินน้อยลงนะคะก็ ก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็ครอบครัวหล่นลงมาอยู่ที่อันดับ
อืม
แปดร้อยแปดสิบสอง นะคะทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ
ก็
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วแหมอิจฉาจังเลยแต่ละคนรวยๆกันทั้งนั้นนะคะ ก็คุณผู้ชมก็ต้องทำงานกันเยอะๆนะคะ แล้วก็หาโอกาสทางธุรกิจทำด้วยจะได้รวยๆบ้างนะคะ
อืมก็ติดอันดับกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ประกอบการไทยเนอะ
ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ